ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี เจอกันอีกหนึ่งคลิปครับวันที่สิบสี่ฮะแก่งบางระจันในช่วงบ่ายนะ เอฟ ซี วันนี้ก็น้องจ้าเอจะลงแล้วเนาะ น้องเอ็มก็ส่งแขกมาแล้วครับผม ไปแล้วก็จะไปดูผีเสื้อพักบ่ายเนาะช่วงบ่ายสอง วันนี้คนเยอะพอสมควรครับ เอฟ ซี ฮะให้จะแพนกล้องให้ดูเรื่อยๆครับผม เด็กๆเยอะครับผมวันนี้ฮะ อืมโดดน้ำครับผม ไปแก่งสองครับตอนบ่ายสองจ้าเอครับผมเที่ยวนี้ นี่เยอะครับผมวันนี้ เอฟ ซี แขกมาเที่ยวนี่เยอะฮะเด็กๆร้อนครับผม วันนี้คือไม่มีศึกบางระจันนะฮะ บรรยากาศโดยรวมวันนี้ครับผม เอฟ ซี ร้อนครับผมเด็กน้อยเยอะฮะวันนี้ ให้ดูภาพนานๆครับคลิปนี้ฮะเดี๋ยวจะเซ็ง เอฟ ซี นู้นครับ เอฟ ซี มาฮะมาจากแก่งสองครับผม ครับมานะฮะมาแก่งสอง ตรงนี้บ่ายสองแล้ว เอฟ ซี ตอนนี้ฮะเย็นละ โอ้เด็กน้อยเยอะเลยครับผม เอฟ ซี มาร้อนๆก็มาที่แก่งบางระจันแล้วครับผมวันนี้ ครับมาแล้วผมกลับมานะฮะ น้องกัญญาครับผมกับไผ่เฉยเนาะ กลับมาจากแก่งสองครับผม ผมสวัสดีครับสวัสดีครับผมครับสวัสดีปีใหม่ไทยครับ ลำที่สองกลับมานะฮะไกด์แหวงไกด์แหวง ไกด์แหวงเป็นเที่ยวเย็นตอนเย็นนะฮะกลับมาแล้วครับผม กลับมาแล้วอีกลำหนึ่งครับผมไกด์แหวงฮะ ต้นไม้ใหญ่นะฮะข้างแกง กลับมาหนึ่งชุดแล้วครับผม ครับตอนนี้แขกก็ลงมานะฮะเจผม ครับถึงแล้วครับผมผีเสื้อเยอะไหมครับ เยอะนะฮะ ครับผมครับครับขอบคุณนะครับที่มาเที่ยวแก่งบางระจันนะ บรรยากาศรอบเย็นครับ เอฟ ซี เงียบนะตอนนี้กำลังร่มๆ จะให้ดูวิววันนี้นะฮะบรรยากาศวันนี้โดยรวมครับผม เอฟ ซี สวยวันนี้เงียบฮะลูกค้าเยอะเหมือนกันพอสมควร เอฟ ซี ครับสำหรับคลิปนี้จะแพนกล้องไปให้ดูตอนก่อนจบคลิปให้ เอฟ ซี วันนี้สนุกครับผมเด็กๆเยอะฮะโดดน้ำกัน วิวสวยครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ลุงตัดไปตรงที่เด็กดำน้ำนะฮะสวัสดีครับผมสวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณครับผม